ขอนะครับผมทุกคนยังไงฝากพี่ๆเป็นกำลังใจผมด้วยนะ ขอนะครับผม ต้องขอบคุณอาจารย์ ผมขาวที่ช่วยผมไว้นะทุกคนไม่งั้น ผมคงแย่แน่ๆเลย ตอนนี้คือไม่รู้ว่า ผมต้องเดินลงไปข้างล่างนี่แหละ ผมก็ช่วย อาจารย์ได้เท่านี้เองทุกคน ตอนนี้ผม เริ่มไม่ไหวแล้ว นะครับผมพี่ ไม่รู้ว่าตอนนี้ผมอยู่ไหนแล้วนะครับ ผมจะเดินไปต่อนะพี่ เหมือนอาจารย์หมอผีทำร้ายมาทุกคนอาจารย์หมอผีมนต์ดำปีศาจอะไรไม่รู้นะ ตอนนี้อยู่ไหนแล้ว ไปพี่เราเดินไปกันต่อ ทุกคน ตอนนี้เหมือนผม ไม่ค่อยไหวเท่าไหร่นะทุกคน ทุกคนคืออะไรไม่รู้นะครับผม เหมือนห้างเก่านะครับผมพี่ ตอนนี้ไม่รู้ว่าผมอยู่ที่ไหนนะครับ เฮ้ยทุกคน อันนี้คือกำแพงอะไรวะ เฮ้ยนะอันนี้คือกำแพงแล้ว เหมือนที่ไหนสักอย่างทุกคน เฮ้ย เฮ้ยทุกคน เฮ้ย ที่นี่ที่ไหนวะ พี่ ที่นี่คือที่ไหนวะ เฮ้ย โทษนะครับ เมื่อกี้ผมเห็นกำแพงนะ ไม่รู้ว่าที่นี่คือที่ไหนนะ ผม ตอนแรกผมไม่ได้ผ่านมาทางนี้นะผมพี่ดูดิ ไปทุกคนเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมหาทางลงก่อน อ๋อน้ำเต็มเลย อ๋อ ตอนนี้คือผม ปวดไปหมดเลยนะทุกคนเหมือนโดนอาจารย์หมอผี เล่นงานนะครับผม ทำไมตรงนี้ก้อนหินใหญ่จังอะ นี่ มีน้ำไหลด้วยทุกคน เดี๋ยวผมขอ อนุญาตก่อนนะทุกคน ล้างน้ำก่อนตอนนี้ผมไม่ไหวแล้ว ตอนนี้ผมไม่ไหวแล้วผมพอแล้วนะผมตามกันนะ โอเคทุกคน เสร็จแล้ว โหน้ำเย็นสดชื่นมาก อ๋อไม่รู้ว่าที่นี่คือที่ไหนนะ นี่ที่ผมจะรู้มาได้ไงนะ ตรงนี้อยู่ตรงไหนไม่รู้อะ ไปทุกคนเดี๋ยวเราเดินไปกันต่อ โหทุกคนดูดิน้ำใสมาก เมื่อกี้คือผมมานี่คือแบบแห้งแล้งมากนะครับผมพี่พี่ คือแห้งแล้งจัดๆอ่ะ โหน้ำเย็นสดชื่นมากพี่พี่ โหดีที่มีน้ำทุกคนไม่งั้นนี่ อุ้ย เสียงอะไรวะ คนได้ยินไหม แต่ผมไม่แปลกใจนะฝั่งพม่านะผม อันตรายเยอะนะฝั่งพม่า อันนี้รีบขึ้นกันเนอะ ไม่รู้ว่ากำแพงนี่คือกำแพงอะไรนะทุกคน เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะผม ไปทุกคน งั้นเราเดินทางกลับกันเลยนะเดี๋ยวผม ตอนเนี้ย ขออนุญาตพักก่อนนะตอนนี้คือ โดนอาจารย์หมอผีเล่นงานมาจนหนักแล้วทุกคน คือผมไม่ไหวแล้วผมไม่มีแรงแล้วนะครับผม เฮ้ยทุกคนดู ต้นนี้คือต้นอะไรวะ เขามัดด้วย โอ้ผมไม่ไหวแล้วไปพี่ เดินเดินไปต่อ อ๋อ อ๋อ ไม่รู้ว่าที่นี่คือที่ไหนนะผม อ๋อ อ๋อ ตรงนี้แหละครับคน โหทุกคนดูดิ มีปลาแล้วก็น้ำใสมากพี่ๆโห ตั้งกล้องก่อนนะพี่ ตอนนี้นะผมทุกคน ทุกคนนะน้ำใสน่าเล่นน้ำมาก เดี๋ยวผมขอล้างหน้าก่อนนะครับพี่ๆคือตอนเนี้ย บอกเลย ร่างกายผมแบบอ่อนแรงไปหมดเลยนะครับผม ไม่รู้ว่าวันนี้ผมจะรอดกลับไปเปล่า พอแล้วครับผม ไปทุกคน ตอนนี้ผมล้างตัวนะ เดี๋ยวผมจะเดินทาง ไปกันต่อนะ ก็จะเดินทางไปให้สุดเลยนะครับผม ตอนนี้ไม่รู้นะว่าเพื่อนนันนะทุกคนอยู่ตรงไหนแล้วนะครับผมพี่ๆเพราะว่าผมเองก็ ยังไม่ค่อยแน่ใจว่าเพื่อนนันนะ หายไปไหนเพราะว่าเพื่อนนันก็อาจจะมาทางนี้นะทุกคนจำไม่ผิดนะเพราะผมเดินตามเดินตามเพื่อนนันไม่ทันนะครับผมก็เราก็แยกกันไปนะไม่รู้แยกกันไปหรือเปล่าแต่ผมก็ เดินมาช้ากว่าเพื่อนนันนะทุกคนไม่รู้ว่าตอนเนี้ย เพื่อนนันจะอยู่ไหนนะว่าเพื่อนนัน จะเป็นยังไงบ้างนะเพราะว่าป่าที่แห่งเนี้ยทุกคนเป็นป่าอาถรรพ์ที่แบบร้ายแรงมากของฝั่งพม่านะทุกคน ก็นะครับผม แต่ที่นี่สมบูรณ์แบบนะทุกคนธรรมชาติดีนะทุกคน มีปลามีอะไรหมดเลย แต่ไม่น่ามีแบบสิ่งอันตรายขนาดนี้นะทุกคน ก็ก็อย่างว่าแหละทุกคน ไป เดี๋ยวเราไปกันต่อนะพี่พี่ คือตอนนี้ ไม่รู้ว่าผมจะรอดไป รอดไปหรือเปล่า ไปทุกคน เดี๋ยวเราไปกันต่อนะครับ ก่อนนะผม ตอนนี้นะ จะเดินไปได้ต่อหรือเปล่า ทุกคนไม่ไหวแล้ว เฮ้ย เฮ้ยท่านชายเหรอ
เจ้ามาลืม
ท่านชายครับสวัสดีครับ
เจ้ามานี่สิ
อ่าทุกคน
ข้าเห็นด้วยว่าเจ้าโดนอะไรมา
ท่านชายมาได้ไงท่านชาย
ในตัวเจ้ามีหมอกควันดำด้วย
อ่า
เจ้า เจ้ามานี่
ข้าไม่ไหวแล้วท่านชายอ่า
เจ้าพยายามหน่อย
อ่า
เจ้าอยากให้ดีไหม
คือ คือผมโดนมนต์ดำเหรอท่าน
เจ้ามานี่สิ
ข้าแบบรู้สึกหายใจไม่ออกเหมือนแบบ ติดติดขัดขัดยังไงไม่รู้ท่านชาย
เจ้าวันนี้ซะเถิดเจ้าหนุ่ม
ก่อนนะผมพี่ อ่า
ข้าดูตัวเจ้ามีอะไรเป็นสีดำ ตรงอย่างเช่นตรงคอเจ้า มือมีคนกำลังบีบคอเจ้าอยู่
อ่า
เป็นดำขมิ้น
ใช่ท่าน
เจ้ามานี่สิ เจ้าอยากหายดีไหม เจ้าต้องทนไว้ เพราะมีสิ่งชั่วร้าย อืม
ไม่รู้ว่าผมจะรอดออกมาจากนี้ได้หรือเปล่า
จะรอดแน่
ถ้าไม่มีท่านข้าแย่แน่ๆเลย
เจ้ามาซะเถิด เจ้าเสื้อแดง เจ้ามาหาข้านี่ เจ้ามานี่
ครับท่าน
อืม
ขอบคุณท่านมากๆนะครับจะไม่ได้ท่านนี่ ผมคงแย่มากๆเลย
จะคอยไล่สิ่งชั่วร้ายเอาไว้เจ้า เป็นขั้นตอน
ทำไมท่านทำไมมันเจ็บจังอะท่านอ่า
เจ้าอดทนไว้
อ่าทำไมมันเจ็บขึ้นเรื่อยๆอ่ะอ่า
เจ้าจะหายดีไหม
อ่า
เจ้าจงอดทนไว้
อ่าครับท่านอ่า
ขอเวลาสักพัก
อ่า อ่า อ่าท่านข้าไม่ไหวแล้วอ่า
เจ้าทนเถิด
อ่า
ขอเวลาอีกสักพัก
ท่านข้าไม่ไหวแล้วอ่า อ่า อ่าอ่า อ่า
เจ้าทนหน่อย
อ่า
เจ้า
อ่า
เจ้าเป็นผู้ชายไหม เจ้าอยากหายเจ้าต้องทน
ทำไมฤทธิ์อาจารย์ดำมันร้ายแรงยิ่งนักอะท่าน
เพราะในป่านั้นมีสิ่งชั่วร้าย ที่นั้นมีในควันดำ
แล้วท่านเข้าไปไม่ได้เหรอท่าน ท่านโดนบังตาเหรอ
ข้าข้าพเจ้า ข้าข้าพเจ้า ข้าไปช่วยเจ้าไม่ได้ เพราะป่านั้นเป็นที่อันตราย มันไม่ให้ข้าเข้าไป มันให้ได้พวกมนุษย์ คนออกแอเข้าไปสักเถิดมันหลอกร้อยเข้าไป แล้วมันก็จับทีละคายทีละคน
ท่านข้าไม่ไหวแล้วท่าน
เจ้าทนน้อย
อ้าข้าไม่ไหวแล้ว อ้า อ้า อ้า
เอ้ย เจ้าทนน้อยเจ้าไม่ไหวเจ้านอนพักกันก่อนเถิด เจ้าข้าอื่นมาเจ้าอยู่หายดีเอง อยากให้เจ้าเจ้า ตั้งสมาธิของข้า เจ้านอนไปเถิด จะไม่ไหว ข้าเป็นคนที่ไม่อยากช่วยใครนักหรอก แต่ข้าเห็นคนบาดเจ็บเอาหน้าข้าไม่ได้ ดูแล้วมันน่าสงสาร
ท่านครับ
ว่าอย่างไร
ท่านมาอยู่นี่ได้ไงท่าน อ้าวทำไมผมมาอยู่นี่ที่นี่ได้ไงอ่ะ
เจ้าคงลืมตัวแล้วเด็กเจ้าคงฟื้นตัวแล้ว
เฮ้ย เสียงอะไรท่าน
นั่นหรือ อืม มันมีเสียง
เฮ้ยเอาท่านทำไมผมเป็นไรอะท่าน อ้าว
เจ้าไม่เป็นไรหรอก
เฮ้ย
เจ้านั่งฝึกฝักตัวให้หายดีก่อน
เฮ้ย
เจ้ายังมึนหัวอยู่ไหม
มึนอยู่ท่าน
อืม
ผมเป็นไรท่าน
เจ้านั่งพักให้ดีก่อน
เฮ้ย เสียงอะไรวะ
เสียงจากประเทศเพื่อนบ้าน
อย่าบอกนะท่าน ว่าผมอยู่ฝั่งพม่า
ก็ใช่
แล้วผมมาทำอะไรนี่ได้ที่นี่ได้ไงอะ
เจ้าลงมาที่นี่
แล้วผมลงมาได้ไงท่าน ผมจำได้ว่าผมกำลังเดินตามเพื่อนนันมาขึ้นมาข้างบนนะท่านจำได้ถึงแค่ตรงนั้นเอง
เจ้าโดนผีบังตา เจ้ามาเจ้าไม่ได้ไหว้เลยใช่ไหม
จำไม่ได้เลยท่าน
อืมเจอผีบังตา ผู้ผีปีศาจ
เฮ้ยทำไม
พาเจ้าเข้าไปในในป่าอาถรรพ์
ทำไมข้าตั้งกล้องผมไปอยู่นู่นได้ไง ขอบคุณท่านนะครับ
เจ้านั่งสมาธิกับข้าเถิดให้หายดีก่อน
ได้ท่าน ทุกคนไหนๆก็ไหนๆแล้ว เดี๋ยวผม จะนั่งสมาธิกับท่านเนาะ ผมตอนนี้เจอท่านแล้วทุกคน แป๊บหนึ่งนะท่าน
อืม
โทษนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตนั่งสมาธิกับท่านก่อนนะ
บ้าที่กลัวเลย
โอ้ทุกคนน้ำเย็นมากๆเลย คือตรงนี้ธรรมชาติดีดีมากๆเลยนะผมพี่ มาทุกคน เดี๋ยวผมขออนุญาตนั่งสมาธิท่านชายก่อนนะทุกคน ท่านชาย
เจ้านั่งเถิด นะ อะไรนะ เดี๋ยวข้าให้เจ้าสนใจเจ้าคืนมา
อะไรท่าน ความทรงจำเหรอ
ใช่ เจ้าลองนึกดูดีๆ
ท่านนึกไม่ออกอะท่าน
งั้นเจ้ามานี่
เออ
เจ้าพอได้ความจำเจ้ามาสักนิดยัง
ท่านเหมือนว่าข้าเริ่มจำได้แล้วท่าน
เจ้าพอรู้ไหมว่าเจ้ามาได้อย่างไร
อ๋อ ขอบคุณท่านมากๆนะครับผม
อืม
เฮ้ยรู้สึกผมหายดีหมดเลยท่าน
อืม
รู้สึกแบบไม่เจ็บ ที่โดนทำร้ายแล้วท่านเหมือนหายดีเป็นปกติทุกอย่างเลยท่าน
อืม
ขอบคุณท่านมากๆนะครับผมเดี๋ยววันหลังเดี๋ยวผมจะมาตอบแทนท่านนะ
ไม่เป็นไร
ขอบคุณท่านนะครับขอบคุณท่านมากๆนะครับผมท่าน
เจ้าเชิญกลับเถิด
ขอบคุณท่านมากๆนะครับผม ถ้าไม่ได้ท่านคงแย่แน่ๆเลย ขอบคุณท่านมากๆ
อืม เจ้าเชิญกลับเถิด
แล้วข้าต้องเดินทางไปทางนี้ใช่ไหมท่าน
ใช่เจ้าทางนี้
มาเดี๋ยวขอขอไว้กลับท่านก่อนนะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะครับท่าน
โอเค
ก่อนนะผมทุกคน เดี๋ยวผมไปก่อนนะท่าน และท่าน เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ท่าน
เถิดเถิด ข้าจะไปแล้ว
โหทุกคนดูดิ ต้นไม้ใหญ่นะครับผม ไปทุกคนเดี๋ยวผมขออนุญาตกลับก่อนนะ คือตอนเนี้ย ต้องขอบคุณท่านชายมากๆนะถ้าไม่ได้ท่านชายนะผมคงไม่ได้ออกจากป่าที่แห่งนี้ผมคงไม่รอด ออกไปแน่ๆเลยทุกคนเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะครับผมทุกคน คลิปนี้นะทุกคน ยังไงทุกคนฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม ก็ถ้าไม่ได้ท่านชายอ่ะ ผมคง แย่แน่ๆนะครับผมเพราะว่าอีกอย่างหนึ่งอ่ะ ผมได้รับบาดเจ็บ เหมือนแบบผมโดนลบความทรงจำนะทุกคนเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะ มันผมโดนลบความทรงจำนะผมพี่พี่เหมือนแบบคือแบบยังไงพี่พี่ ช่วยผมเอาไว้แล้วก็แบบลบความทรงจำผมไปนะคือมันต้อง ใช้วิธีนี้เท่านั้นอ่ะผมก็เพิ่งรู้เองนะเพื่อนนันก็คงแบบโดนไปคราวที่แล้วนะผม ก็โดนไปแต่ คราวที่แล้วนะทุกคนแบบหลายเดือนที่แล้วนะที่เพื่อนนันโดนลบความทรงจำไปแล้วก็กลับขึ้นมานะผมเองก็น่าจะโดนแบบเช่นนั้น เหมือนเพื่อนนัน นะครับผมทุกคนก็เพิ่งกลับมาจำได้นะผมเอางี้ทุกคนเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคนสำหรับคลิปนี้คงมีเพียงเท่านี้แหละก็ยังไงฝากพี่ๆเป็นกำลังใจผมด้วยไปครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าผม